ไม่มีหมอง ผมมีกุ้มน้ำไปกี่เมตรนึงนะ
ไอ้ถ้าเป็นคนปล่อยเด้อเดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้ลง
อ่าสวัสดีครับพี่แค้นครับ
ครับ
สวัสดีครับ บ่ทดลองเลี้ยงนะพี่แค้นนะ พี่แค้นเคยเลี้ยงบ่ครับ
ยังครับยังไม่เคยเลี้ยงกุ้งส่วนใหญ่จะเลี้ยงเป็นปลาเค็ง
แต่ว่าเลี้ยง ปลาเข็ง
ครับผมก็เลยหยุดเลี้ยงปลาเค็งก่อน
ครับ
ช่วงนี้หัวอาหารก็ราคาแพง
อ๋อ
ก็เลยเห็นในเพจว่า มีกุ้งก็เลยสนใจกุ้ง
นี่กุ้ง ครับ
ก็เลยทักหาในเพจ
ครับผม วันนี้เราเลี้ยงแล้ว ได้ผลยังไงยังค่อยแจ้งกันเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมอ่าเด้อพี่แค้น
กุ้งตัวงามตัวใหญ่
อ่า พิกัดหมองนี้เป็นเป็นบ้านใดครับพี่แค้นครับ
บ้านโคกู้ครับตำบลหัวดงอำเภอนาดูนครับ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวใส่ของ
อำเภอนาดูน
ตัวใหญ่ๆเลย
ตำบลหยังก็ครับพี่แค้นครับ
ตำบลหัวดงครับ
ตำบลหัวดงเด้อพี่น้อง
ไอ้ถ้าเป็นคนปลาอะไรเดี๋ยวหนูไปยกนะ
อำเภอนาดูน ครับ
วิดน้ำใช่ไหมใช่ไหม
อ่า บ่อนี่ก็ขนาดขนาดน่าจะอยู่เครื่องเครื่องงานเนาะ
อ่าสิบคูณสิบครับ
สิบคูณสิบลึก
เมตรหนึ่งครับ
ก็ได้เมตรหนึ่งเนาะ
อาจจะไอ้ลงไปได้ปะ
แข็งแรงดีป่ะพี่
ได้ได้ครับ
ถือไว้นะ
อ่า
ไอ้ไปปล่อยสองอันตอนนั้นก็ได้
อืม อ่า น้ำนี่เขาก็เป็นน้ำบาดาลน้ำก็ได้เป็นน้ำบาดาลป่ะครับ
เป็นน้ำบาดาล
น้ำบาดาลเด้อพี่น้อง
เอาหัวอาหารไก่ก็ได้แล้วค่ะ
หัวหันไก่เป็นบ่ครับ
แต่ปกติต้องใส่หลายแต่คนธรรมชาติบ่อยากให้มีต้นทุนเรื่องหัวอาหาร <laughs> พออยู่หน้ากับบ่พอ
พ่อเราเลี้ยงอยู่นี่ เราว่าให้หัวอาหารเลย เราเลี้ยงหน่อย
ยังพวกเขามีพวก ยังผักบุ้งผักบุ้งนี่เขาเขาปล่อยไว้นี่มันมันมันธรรมชาติมันก็กินของมันธรรมดาครับ
กินนะงงจังหน่อยอยู่เนาะ
ได้อยู่ ค่าน้ำก็อยู่บ่บ่สูงหลาย
อ่า
เพราะผมตอนเลี้ยงปลาก็เอาแนววัดค่าน้ำอยู่มันก็อยู่แบบ กลางๆ
ครับ ที่เฮ็ดอยู่กลางเนี่ยเนาะเจ็ดแปดเนี่ยเนาะ
ช่วงนี้เลี้ยงปลามันจะมีสองคลองผมถมคลองหนึ่งเห็ดขอกงัวคลองหนึ่งตะกอนก็คือเอาไปพักน้ำ ให้มันมันหนีเห็นพักน้ำก่อนเราจังดูดน้ำใส่บ่อปลา
อื ม
ผมก็สิต่อท่อ พี วี ซี นี่ไหลลงมาจากคุณครับตรง
ครับ ข้างบนนี่นะถ้าเทียบเทียบก็คือสวนป่าเนาะ
ครับนี่ปลูกต้นยางหน้าไป
อ่าเป็นสวนป่า เป็นอย่างหน้าเด้อพี่น้องนี่ครับของพี่แค้นอยู่อำเภอนาดูนครับ ห่างจากอำเภอตัวอำเภอนี่บ่ไกลเนาะพี่แค้นเนาะ
โลนึงครับ
กิโลเดียวเด้อพี่น้องครับ มันนี่หันห่างจากหม่องเฮาไปไหว้พระธาตุบ่ครับ
นี่ครับพระธาตุก็มองเห็นดิ มองเห็นพระธาตุเลย
อ๋อ จากหม่องเฮาปล่อยนี่คือเลี้ยว
นี่ครับมองเออมองห้องนี่มองหน้าผมก็ย่างลัดไปที่ฮอดพระธาตุนาดูนเลยครับ
แม่นบ่
แม่นครับเสร็จหลังนี่ออกพระธาตุนาดูนเลยเด้
โอ้
สมัยเล็กน้อยก็ย่างลัดทงไปนี่แหละครับ
บ่ไกลเห็นบ่ครับ
ครับบ่ไกล
ประมาณโลหนึ่งเนาะ
แม่นครับย่างฮอด
อืม
ช่วงเลี้ยงปลาบ่อนี่ผมก็ปล่อยหาพันตัว
นี่ บ่อนี่ก็ปล่อยปลาบ่พี่แค้นครับ
ครับช่วงช่วงที่เลี้ยงปลานะครับแต่ว่าช่วงกับปล่อยให้มันเป็นแบบธรรมชาติ
อืม
แม่เราหกแม่เราปลูกหญ้าไว้เนี่ย
โอ้สวย สวนกับสวนหญ้าเด้อพี่น้องครับ นี่เด้อครับ
น้ำนี่
ใส่สุดโซลาร์เซลล์มันบ่พี่แค้น
ครับ
อืม
โซลาร์เซลล์กะใส่ของยี่ห้อแมกนัม
อืม
อยู่ราชาพาวเวอร์บอระบือ ของเพิ่นถือแต่ว่าของดีใส่มาเข้าปีที่สี่แล้วก็บ่ทันมีปัญหาหยัง
อืม เป็นว่าติดตั้งให้เนาะครับเนาะ
บ่ครับมาเฮ็ดเองครับพวกพวกนี้มาผมก็ซื้อได้ของมาก็มาเฮ็ดเองเพราะว่าให้เพิ่นประกอบชุดมาให้แล้วนะมันง่าย
อื
เฮาแค่มาจำสายเขาซื่อ
ม เป็นชุดเพิ่นประกอบมาเรียบร้อย
แม่นประกอบมาแล้วให้เพิ่นลองให้ว่าน้ำมันออกเฮาก็ ถอดสายออกแล้วเฮาก็ถ่ายรูปไว้เฮาก็มาติดตั้งนี่เอง
ครับ
มันก็บ่ยากซุมื้อนี้เฮ็ดง่ายโซลาร์เซลล์บ่คือสมัยก่อน
อืมครับครับติดได้จักปีแล้วครับ
นี่เขาปีที่สี่แล้วครับ
โอ้สี่ปีแล้วพี่น้อง
บ่อนี่ขุด เจ็ดสิบเมตร
อืม
น้ำไหลตั้งแต่สี่สิบเมตรแหละแต่ว่าเขาเอาเขาเอาท่อลงไปฮอดหกสิบเว้นไว้สิบเมตร
ครับ ครับ
ตามคำแนะนำของช่างเพิ่น
ครับ อืมเราก็มีถังเก็บพร้อมเนาะนี่คือถังเก็บ
ครับ เก็บไว้ไว้สำรองไว้เวลาเขาปล่อยน้ำไปใส่เข้าห้องลงของน้ำใส่ล่างนั่นล่างนี้
อื ม
แต่ว่าการจะปล่อยน้ำลงบ่ออีหลีก็ต้อง ปล่อยตรงไปเลย
ปล่อยตรงแต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดหยังแหน่ครับหม้องนี้ครับเฮาใส่หยังแหน่ครับ พี่แคนครับ
ไอ้ตรงนี้ก็สิมีแค่แตะกอนผมที่เลี้ยงปลาผมก็สิกรองน้ำแค่ผมจะเอาถ่าน
อืม
เอ่อมีหิน
อืม
เอ่อมีทรายแล้วก็ขี้งัว
อ
เขาจะปล่อยลงไปพักบ่อใหญ่ไปก่อนแล้วเขาเพราะมันเต็มบ่อคันเขาช่วงนี้เขาทายปลาให้ทายทายน้ำปลาเขาไปสูบจากบ่อใหญ่ลงไปแทน
ืม ครับ อืมคือเฮาน้ำบาดาล
คือเขาพักบ่ให้น้ำมันจากน้ำมันกร่อยได้หลายหรือว่าน้ำมันเข้มหลายให้มันจืดก่อน ให้มันตกตะกอน
อ๋อ ครับ
เขาเขาก็จะสูบลงไปบ่อปลามันก็จะมีผลดีกว่าแต่โดยตรงเลยมันก็สิช้าแน่เพราะมันต้องใช้เวลาโดนนะครับ
อืม อืม อืม
อันนี้แดดบ่ค่อยออกก็เลยมัน
ครับ อ่ะเริ่มมาแล้วครับ
แดดก็มาแล้วครับน้ำแดดบ่ค่อยออก
อืม อ่ะมาแล้วเนี่ย
น้ำนี่ก็ถือว่าใช้ได้
อืม บัดนี้เฮาให้มันลงนี่เลยบ่ครับ
อันนี้ถ้าเกิดปล่อยลงนี่มันก็สิไหลลงคอนั่นนี่นะในกรณีที่
อ๋อไหลลงไหลไหลไหลลงสานี่
ครับ ลงไหลลงสานี่แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปล่อยตรงไปไปบ่อกุ้งที่เขาลงมาหั่น
อ่า
เขาก็ต่อท่อนี่ ท่อที่ผมเดินไว้
อ่า
ลงไปพุ่นโดยตรงเลยครับ
ไปพุ่นเลยโอ้ดีเนาะ
นี่น้ำแห้งคันแดดออกน้ำไหลแห้ง
อ่าน้ำไหลแห้งตลอดพี่น้องแดดล่ะ โอ้ ไหลจั่งซี้ตลอดเลย
ครับหมดปีบ่บ่เคยขาดเทื่อ
หมดปีเลย โอ้
เพราะว่ามันสิเข้าหน้าฝนเราก็เลยบ่ปล่อยน้ำลงสาหลายเพราะว่าคันฝนมันมาแล้วน้ำมันสิล้นแห้ง
อ๋อ ครับ
เราก็เลยชะลอให้น้ำมันอยู่กลางๆไป
พอเกิดเราใส่หลายไว้เดี๋ยวคันฝนมาหลาย
เดี๋ยวพอฝนมามันก็ไหลไปคันบ่น้ำฝนมาเราก็ได้เออได้น้ำธรรมชาติกักไว้จักหน่อย
อ๋อ มันจะคุมน้ำยากเนาะ
ครับผมเดี๋ยวมันสิคุมยากยาก
อืม
เลยต้องปล่อยน้ำ
อันนี้บ่อนี้เราก็เคยเลี้ยงปลาแล้ว
แม่นครับเลี้ยงปลา
ข้างล่างลงไปที่เราถ่ายรูปมาเลี้ยง
แม่นเลี้ยงปลาหมดทั้งสี่บ่อ
เลี้ยงปลาหมดแล้ว
ครับผม
แต่ว่ากุ้งนี่ยังบ่ทันเคยเลี้ยง
ยังยังครับกุ้งนี่ครั้งแรก
อืม
กุ้งนี่ลองครั้งแรก
แต่ว่ากุ้งกับปลามันก็เลี้ยงปนกันได้อยู่
ครับ
เราก็จั่งหาสูตรไผสูตรมันเนาะ
ครับผม
อ่า ก็ได้เริ่มทดลองแล้วมันก็สิรู้ รู้จักรู้ทางเนาะ พี่แคนเนาะ
แต่ก็ตั้งเป้าไว้ว่าสั่งมานี่ชุดนี้ให้เหลือสัก ตอนตอน ตอนจับไปรีให้เหลือสักร้อยร้อยนิดนิดนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะผ่านเพราะว่าเรายังบ่รู้ระบบมันอีหลี
ถือว่าผ่าน อ่า ถือว่าผ่าน
บ่บ่คือเลี้ยงปลายังเลี้ยงปลาเขาเลี้ยงมามามาโดนเขาระบบมันว่าเขาต้องจัดการมันยังไงจังได
อืม
แต่ที่แรกเลี้ยงก็ขาดทุน
อืม
ขาดทุนอยู่ เขาลงปลาลงทุนไปสี่ห้าหมื่นขายกลับมามันกลายเป็นพันธุ์ปลาบ่ดีกลายเป็นปลาเค็งนาจังซี่ปลาบ่ใหญ่ตามบ่ต้องการเขาก็ขาดทุนละ
อ่า อ่าอ่า
ยังยังกุ้งกับที่บ่กล้าสั่งหลายเพราะว่าเขาบ่เคยเลี้ยงบ่มีประสบการณ์แต่ชุดนี้เขาเลี้ยงเอือ
อ ม
ได้เป้าที่เขาผ่านแล้ว
อืม
เออชุดหน้าอ๋อเขาก็อาจจะขยายบ่อหรือว่านั่นอย่าง
ครับผม ครับ
เพราะเขามีบ่ออยู่แล้วนะ
มีบ่ออยู่แล้ว
สิ สิถมก็เสียดายมัน
มีบ่อ มีน้ำ
ครับมีบ่อมีน้ำ
มีพื้นที่ มีทำเลอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ที่การจัดการเนาะ
แมนก็มีหยังสิโทรถามอ้ายปรึกษาครับ
มีกัน ครับผม ครับผม อ่า ขอบคุณหลายๆด้วยครับครับ
ครับผมครับ
ครับพี่แคนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า พี่น้องครับ ได้ความรู้ครับ แหล่งพื้นที่ ทำมาหากินแถวภาคอีสานเราครับ หม้องใดที่จะพัฒนา ส่งเสริมครับ เราก็เป็นแค่ พื้นที่เล็กๆครับ ได้นำความรู้หลายๆหม้อง หลายๆบ่อนที่ได้เดินทางไปครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อนะครับ ก็มีสระมีปลา มีหม้องเพิ่นเลี้ยงกบ เลี้ยงเขียด ปลูกหญ้า หลายพื้นที่ครับพี่น้องครับ ก็ ฝากพี่น้องติดตาม ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ